ผมว่าแม่นแท้ๆเลย
เมื่อนี้ได้อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจ้างหมอลองหมอรับมาเมื่อนี้ค่ะ แต่งปราสาทเพิงขึ้นเพื่อจะการงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาแก่คุณตามค่ะ ปัญหาป่าตอนไงเฮ็ดจังไดคนตายไปแล้วก็กลับขึ้นมาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหากินได้
อยู่ห้ามนอกเด้อ
ฉะนั้นแล้วขอรับรองดวงวิญญาณช่วงนี้เป็นเวลาความรับรองวิญญาณของคุณตั้มค่ะไม่กินข้าวน้ำซ้ำป่าช่วงนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าๆค่ะ
อีสาน
จะสวดส่งวิญญาณ
มาถึงได้เดี๋ยวจะต้องเหนื่อย
วิญญาณ
ว่าไป70 นาทีนึงเนาะ
นี่แหละเพิ่นว่าความต่ำเอ้ย
จะสวดส่งวิญญาณไปเด็ดขาด
ต่ำเอ้ยเพิ่นว่าความใจนี่แขนข้อสุบัติยางเนาะต่ำเนาะขอให้ดวงวิญญาณต่ำนั้นก็มารับดวงวิญญาณเอามากองบุญกองกุศลได้ต่ำเด้อ
ส่งดวงวิญญาณนะครับล้
โอ้ความตายมาพาจากสนิท น้อยชีวิตเกิดมาน่าสงสารเออ ตามตายไปแล้วชีวิตได
ผมอย่างวะ ผม้อย่างวะ
ไม่อยู่นาน
คนเราอย่างวะ
ขอดวงวิญญาณตามมาสู่เวร
คน อีหลี
กรรม
บ่รู้เรื่องยังจำ
ว่ามาถึงได้ต่ำกับตันมันไกลกัน
ำคุณพูดไป
อย่ามาสวดส่งวิญญาณ
โอเคก็อยู่
ไม่สิรับทั้งสองเลยบ่ดอ
อย่ามาสวดส่งวิญญาณยาไปเด็ดขาดนะอย่ามาสวดส่งวิญญาณยาไปเด็ดขาดนะ
เราเคยอยู่น้ำหมอลำเดือน
เพิ่นว่าตั้มตายไปแล้วอย่ามีแน
เราเคยอยู่น้ำหมอลำเดือน
อย่า
วมาเป็น
เพชรอยู่บ่
ต่ำนะ
ห่วง
แมน
ไปสู่สองสวรรค์สันฟ้าพลาเจ้า
เรา
เฮีย
ส่งไป
มันตลกเดือนเพชรเลย
เมื่อนี้ญาติพี่น้องและแม่พ่อแม่เฮ็ดบุญได้ท่านไปไงท่านไปหาเด้อตำเด้อขอให้ด่วนลงมารับเอากองบุญเจ้าออลูกว่อนบ้านหลานว่อนเฝ้าทั้งกระเทยเฮ็ดกองบุญอันยิ่งใหญ่
ฮะ
โอ้ยังมาลืมเจ้าของอยู่ได้ปะเนี่ย
ขอวิญญาณคุณตำได้
มาเนาะ
มาลืมเหรอเนาะ
รับเจ้าแน่นกองบุญ
มานั่งอยู่นี่ไฟแตกใส่เด้
โอ้
เอาเอียนดาลูกกูรับดวงวิญญาณอีกก็ได้
คือหมอแท้เนาะ บอกเลยล่ะ มันดูขึ้นเตี้ยนหมดแล้ววะนะ
อ้ายว่าเข้าใจ
ว่าลำเดียงดีมันน่าลูก
ไม่กิน ใจ อีลาสิกินบ่ลูก
มันลำช่วงดวงวิญญาณแล้วไปครับ
โอเค
อย่าสนใจบ่เท่า
เอาว่าจากก่อนเนาะ
รับรองไปว่าเป็นจังซี่เพิ่นบ่ไปแท้ๆคนลง
กูจะพันหมูกับโอ่งกันนะเหมือนนี้
โอ้ มันเกิด
แย่ๆฟังเพลงอีกแย่
ย่านยังครับมันเกิดรุ่นโฮตัวทุ่มของผลิตที่หลังนะ